ลองตัวเล็กๆมั่ง เดี๋ยวมันจะกัด นั่นนั่นนั่นเฮ้ย วูบวูบมาแรงเว้ยวูบมาแรง <laughs> วูบมาอย่างนี้มีมีสิทธิ์จะเอา ถ้าเกิดตัวอื่นไม่กัดก่อนนะ มันก็ไม่เอาว่ะ ห่วย และสิเฮ็ดจังใด เฮ้ย กัดแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วจ้าต้องใช้กบยาง เออมันนี่ก่อนอย่าหลุดจะหลุดไม่เอาไม่เอาไม่นะไม่นะไม่ <laughs> เต็มปากเต็มคำเลยครับ กบยางแก้คันจิ๋วนะครับ ย้อนตะวันไปเนี่ยหาเก็บปลาช่อนป๊อกนะครับยามเย็นนะครับก็ใส่เข้าไปเนี่ยครับ ปากอายะเลย อายะเลย โอเคครับผมฝากไปด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋วนะครับตามเก็บปลาช่อนป๊อกเนาะ โอเคครับผมของมันต้องมี สุดยอดมากครับผม